ต้องช่วยกันนะลูกต้องช่วยกัน
ลูกมาเป็นประตูเหรอทำไม
ไม่สอน ลูกไล่มาแล้วจับเลย
กัปตันหนึ่งก็ตึง
ใส่มือหน่อย
ไปกินน้ำก่อนนะ ไปกินน้ำก่อน แล้วก็ส่ง
นั่ง
เดี๋ยวเข้าไปพี่เดี๋ยวเข้าไปก่อน กันอีกคิว วันนี้ หัวมันมีวง เห็นรถเข็น น้องเป็นอะไร เป็นตลอด
พี่ทำไมล่ะลูก
ถอยออกมาไม่ต้องไปใกล้น้อง ก็ร้อน
อาหารให้กรรมการได้ รับประทานอาหารครับเดี๋ยวแข่งต่อในภาคบ่ายครับผม ดูกันต่อในครึ่งเวลาหลังครับสีชมพู ยังนำสีฟ้าอยู่ครับในคู่ชิงอันดับ3ที่1-0ต้องเร่งแล้วถ้าอยากได้ประตู เสมอครับ ชมพูได้บอลมา โค้ชหมิวบอกไปไหนอย่างเดียวไปไหนอย่างเดียว โดยสีฟ้า ชมพูตัดขึ้นมาทางฝั่งซ้ายล็อกกันไปล็อกกันมาขึ้นหลังมาลูกนี้ ชมพูได้เข้าพักบอลพลิกบอลเข้ามา
หลังจากจบการแข่งขันฟุตบอล ชายป.3 นะครับ เราจะพักรับประทานอาหารนะครับ
สีฟ้าได้บอลหุ่มเลยโค้ชหมิวบอก เอาประกบทีละห้า แล้วเตะหลุยลูกนี้ ชมพูขึ้นมาครับเอา2-2หมูได้บอล ยืนรอเพื่อน ยืนครึ่งบอลรอเพื่อนเพื่อนอยู่ไหนส่ง แล้วก็ล็อกโอ้โหดึงบอลสเต็ปดึงบอลครับแบบดึงบอลไปดึงบอลกลับ คืนมา ที่กองหลังสีฟ้าสวน โด่งขึ้นมายังไม่พ้นครับโอ้โหหลอกลูกนี้ครับแม่เข้าบอลพวดไปหน่อยครับ แล้วก็ล้มอีกกรรมการกาชาชมพู ชมพูโดนเบียดเอาไว้ได้โอ้โหช่วยกันดีครับสีฟ้า เกือบหลุดครับเกือบหลุดอีกแล้ว ชมพูหลุดไปแล้วลูกนี้ยังไม่ผ่านกำแพงเหล็กของสีฟ้าหลัง3ตัว โอ้เล่นหลังสามเหมือนแมนยูเลย สีฟ้าแล้ว ช่วยกันดีอยู่ แต่ชมพูตัดได้ลูกนี้จะเป็นยังไงแล้วแต่ลูกนี้ แล้วก็ เสียบสกัดเลยครับลูกนี้ แต่ผู้รักษาประตูยังตามไปรับไว้ได้ครับ เจอกับชมพูชมพูมาหาเพื่อนให้มา ไปเชื่อส่งขึ้นมา แต่ยังได้อยู่โดยชมพูล็อกหนึ่งที่โอ้โหล็อกหลังหักไปครับลูกนี้ แล้วก็ล็อกไปคนที่สอง ทำชี้กันกับเพื่อนครับตอนนี้ ทำชี้กันไปชี้กันมา แต่ก็ยังโดนสีฟ้าสกัดเอาไว้ได้ครับ เกมรับยังเหนียวแน่น แต่สกอร์เป็นรองครับสีฟ้า ชมพูชมพูได้บอลชมพูได้บอล ชมพูได้บอลจะเลี้ยงกลับมาทางตัวเองทำไมโกอยู่บางพุ่น แน่เห็นบอลเรียกมาก็ซอยเขาแล้ว เขาทางผู้ใดมาเนี่ยเอา ต้องไปเอาฟ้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 าโอ้มันมองเห็นลูกครับตอนนี้ แล้วขึ้นไปแล้วครับมีอะไรใส่เข้าไปหมดครับสีฟ้าจะหมดแล้วแล้วเอาเตะขาเลยที่ประกันสี โอ้โห โอ้โห มองไม่ออกครับเมื่อกี้ แล้วเอาแล้วจะโต้หรือเปล่าหลังเหลือตัวเดียวผู้ใดเตะบอลเข้ามาครับ ไปเตะบอลเข้ามายูโรมาบอลออก บอลมีลูกเดียวอย่าเอาเข้ามา ชมพู เป็นฝ่ายเอาชนะสีฟ้า ไปด้วยสกอร์1-0ขอเชิญนักกีฬาทั้งสองฝั่งที่บริเวณกลางสนามครับ เอาตอนนี้สีฟ้าครับ มีข้อสงสัยครับตั้งคำถาม ข้อหาผู้ตัดสินครับตอนนี้จังหวะนั้นทำไมไม่ฟาวล์ครับไปเลย กรรมการก็อธิบายครับไอ้ผู้ตัดสินของเราได้พักครับ
คือเขาเช็ดสะอาดหมดจดไม่แสบตา
เรามาลุยต่อกันภาคบ่ายครับอีก3คู่ครับ มองกล้องครับมองกล้องสีฟ้ามองกล้องหน่อย ไม่เป็นไรลูกแพ้แล้วก็สู้ใหม่
ไปรอได้ไหม
ได้ให้ไปรออยู่ตรงไหน
อยู่ข้างสไลเดอร์
ได้เลย
ตามหา ทั่วงานก็บ่เห็นน้องทำใจเย็นๆ
ไม่ใส่ เอาโอ้ยตีใส่